นะคะวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox วันนี้เรามาเล่น
P N A B N A P
อ่ะ
อืม
วันนี้เรามาเล่นเกม หนีบ้านตุ๊กตาแห่งความตายค่ะ
โอ้โห
ดูภาพสิสวยมากเลย
โอ้โห
แต่ละทุกคนเรา
เหมือนเราถูกขยายให้ตัวเล็กลงอ่ะ
ค่ะน้องหนึ่งเรามาเร็วเฮ้ย
อุ้ยนี่มันเป็นแบบคอมพิวเตอร์นี่นา
น้องหนึ่งลงมาเร็ว
เอาเหรอนี่คีย์บอร์ดนี่
นี่คีย์บอร์ดด้วย
อ๋อเราตัวเล็กลงเหรอหรือว่าไง
ใช่เราตัวเล็กลงอ่ะเรากลายเป็นตุ๊กตา
โอ้เหรอโอ
โอ้โหมีเก้าอี้
้
ลุงหนึ่งไปหาฟักทองกับแคนดี้
เราต้อง เราต้องเก็บ candy ตรงตรงนี้มี candy ด้วยนะลุงหนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้
ฟักทองอยู่ตรงนู้นอะ
เนี่ยตรงนี้มี candy ด้วยนะ
ตรงนี้มันฟักทอง
มาทางนี้ก่อน
ทางไหนอ๋อนี่ candy
เราพี่วาด้วยเดี๋ยวพี่วาตามไป
อ๋อตามลูกศรไปใช่ไหมโอ้
ไป
ได้ candy แล้ว candy สองเม็ดแล้วนะ
candy นี่ตรงอ๋อไม่ใช่ลูกบิดประตู
นี่อะไรนี่ในบ้านตุ๊กตานี่
ทางนี้ทางนี้ เราเรามาดูก่อนมีอะไรบ้างอุ้ยเก็บฟักทองก่อนนะ
โอ้โห นี่มีฟักทอง
นี่ candy
อุ้ยมีห้องน้ำเหรอเฮ้ยตกลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
เฮ้ยตรง
เดี๋ยวพี่ว่าจะดูข้างบนก่อนนะ
แล้วข้างล่างมีอะไรอ่ะ
อุ้ย ข้างบนมีอ่างอาบน้ำด้วย
เอาเหรอ
แล้วก็มีที่นอน
อิจฉาจัง แล้วลุงหนึ่ง
โอ้ใช่เรา
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งลงไป
ไม่ใช่มันเผลอหล่นลงมา
อ่ะ
เหมือนกัน
ไปแล้ว
จ้ะ
ไป
นี่อะไรเนี่ยนี่มันน้ำ
อืมมันเหมือนห้องของตุ๊กต
ใช่
ทุกคนอันนี้คือน้ำแบบ
า
อือ
เป็นน้ำเขียวอะ
ลุงหนึ่งดู ดูพี่ดานะ
น้ำเขียวที่เราเอาไว้กินน่ะ
เฮ้ยพี่ดา
น้ำเขียวที่เราเอาไว้กินน่ะ
พี่ดาหิวน้ำ
ลุงหนึ่งดูพี่ดานะ
อันนี้ก็คือจะเป็นโซฟาแล้วก็
เอ้ย
เราต้องไปตามลูกศร
ลุงหนึ่งดูพี่ดานะ
พี่ดาจะตกอะไรบ่อยๆ
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ลุงหนึ่งอันนี้รูปอะไรอ่ะ
โอ้ยตกเหมือนกัน
ทุกคนอันนี้รูปอะไรอ่ะ
มันไม่กระโดดอ่ะ
น่าจะเป็นรูปของตุ๊กตาป่ะ
ลุงหนึ่งดูนี่นะ
ตุ๊กตาเจ้าหญิงแน่เลย
มันไม่กระโดดอ่ะ
ทำไมไม่กระโดดอ่ะ
ทุกคนตรงนี้มีฟันด้วยควันด้วยพูดผิด
ไหนเดี๋ยว อ๋อมีฟันนะเหรอ
ควัน
อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันนะจ๊ะ
เนี่ยน่าจะเป็นบ้านของเขาแน่เลยเนอะ
น่าจะใช่แหละนะ
เล่นมุกทำไมเนี่ยพี่ว่า
อืม
ไม่ได้เล่นมุกพูดผิด
อันนี้
ไปกันเถอะทุกคนอุ้ย
พี่ดาด้วย มาพี่ดาด้วย
ให้เรา
มันมีน้ำชาอะไรเต็มเลยพี่ว่ามองไม่อืมเร็วมากเลย
ฉันก็ติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว
จริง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 
ไหนดูสิ
นี่ตรงนี้มีคุกกี้ด้วย
ตรงไหนมีคุกกี้เขาฝั่งนี้มีอะไร
โอ้โหมีช้อนส้ม ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ
มาเร็ว
น่าจะเป็นเหวแหละไหนคุกกี้อยู่ไหน
เนี่ย
มีเก้าอี้แล้วก็เป็นเหว
โอ้นี่โดนัทนี่
คุกกี้คุกกี้ นี่มันคุกกี้ต่างหาก
มาเร็ว
เราเข้ามาในบ้านเป็นบ้านจิ๋ว
น้องหนึ่งพี่ได้อยากกินซุปอ่ะ
อยากกินเค้กอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นไม่ใช่ซุปนะน่าจะเป็นช็อกโกแลตร้อน
อันนี้คือคุกกี้อู้ทุกคนมีฟักทองด้วย
เว้ย
โอ้ฟักทอง
ลูกหนึ่งดูพี่ได้นะ
เฮ้ยเกือบตก
เอ๊ะ
ลุงเลลุงหนึ่งตามมานะตามมา
โอเคกำลังตาม
โอ้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไป นี่อะไรอ่ะเราตรงนั้นเหยียบได้เหรอ
คืออะไร
นี่คือเซฟ
โอเค
คืออะไรอ่ะ
เราต้องลงไปที่ตุ๊กตา
อุ้ย
อุ้ยสูงนะ
อย่าลงไปที่อย่าลงไปที่น้ำชานะ เพราะว่ามันคือลาวานะเนี่ย
มัน เป็นช็อกโกแลตร้อนหรือเปล่า
มันน่าจะร้อนมากเลยสินะ
ไม่น่าจะใช่น้ำชาหรอกมั้ง
อืมคงใช่
มาเร็ว เฮ้ยดูนะตุ๊กตาตัวนี้ที่ลุงหนึ่ง
ไหน
แบบนี้
คุณหนึ่งตามไม่ทันแล้วตรงไหน
ดูนะ เถอะ
ทางนี้ทางนี้มีเลโก้ด้วยลุงหนึ่งอุ้ยเจ็บจังเลยเหยียบเลโก้มากเลยอ่ะ
โอ้ใช่เหยียบแล้ว
ใหญ่กว่าตัวเรา
ใหญ่กว่าตัวเราอีก อ้าว
เว้ย
ตุยเลย
เฮ้ยใครตกไป
พี่ว่า
พี่วายเองเราต้องมาเริ่มใหม่ตรงที่กระโดดลงจากตุ๊กตาเกินทุกคนแต่มันก็ดูยากมาก
ใหญ่ซะเหลือเกิน ตามพี่ลามานะ
โหตรงไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไปตรงไหน
ลงผิดทาง
พี่มาตรงนี้น่ะ
ตุ๊ก
ไหน
ลงมาเลย
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เฮ้ยมันสูงอ่ะ
ลงตรงโดนัทนะ
ใช่เหรอ
ลงตรงโดนัท
ใช่ปะเนี่ย
ลงตรงโดนัทนะลุงหนึ่ง
อุ้ย สูงเกือบตกมีลูกมีลูกอมอยู่ด้วย
เออ
อืมเรียบร้อย
สี่ต่อสี่แล้ว
เราไปดูฝั่งนู้นก่อนเผื่อมีอะไร
อืมสำรวจสิ
มีลูกช็อกบอล แล้วก็มี candy
อืม
แล้วก็มีลูกอมแล้วก็มี
แต่จะไม่มีอะไรให้เราเก็บ ฝั่งนู้นมีอะไรไหม
ลูกอมช็อกโกแลต
ไม่มีอ่ะ มา
ระวังระวัง
ลุงหนึ่งดูพี่มาแล้วเอ้ย
โอ้ระวังระวังเอ้ยพี่ดา
นั่นมัน candy นี่นาลุงหนึ่งอุ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยเกือบ
โดนก้าน candy อันนี้มันลูกอมช็อกโกแลตนี่นา
อันนี้ไม่ใช่หรอกอันนี้โดนัทหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
ลุงหนึ่งจะคิดว่าทุกอย่างเป็นโดนัทไม่ได้นะ
<laughs>
นั่นมันฟักทองนี่นาทุกคน
เดี๋ยว
อู้มี candy ด้วยลุงหนึ่ง
โอ้ฟักทองฟักทอง
ลูกอมที่มันหมุนๆนี่มันเยอะจังเลย
พี่ดาวโดนปัดอ่ะลุงหนึ่ง
มีชิงช้าสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยอยากเล่นจังเลยนะ ตามมานะตามมา
โอเค
กำลังตามไปนะกำลังตามไป
นี่ทางนี้มี candy สีเขียว
ไหนอ่ะ
วิเราต้องเข้าบ้านอีกแล้วลุงหนึ่งเดี๋ยวทีนี้เราลองไปสำรวจข้างบนดูไหมลุงหนึ่ง
เหรอ จะเอาสิ
เฮ้ยดูต้นนั้นสิลุงหนึ่ง
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ตัวอะไรอ่ะ นี่ไงเราเจอเจ้าของบ้านแล้ว
นี่มันตุ๊กตาเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าขออ
ตุ๊กตาที่เรา
เข้ามาสิชอบขนมหวานไหมจ๊ะเด็ก
นุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอไปดูข้างบนหน่อยนะเจ๊
อุ้ยโซฟาใหญ่อุ้ยโซฟานั่งได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
โซฟานั่งได้ด้วยอ่ะข้างล่างอ่ะ
อืมมีอะไรไหมข้างบนอ่ะ
เจน่ากลัว
อืม
เจน่ากลัวจังเลยอ่ะ เจน่ากลัว
เราโดนเจ๊จะเราจะตายไหม
อุ้ยน้ำมันลึกกว่าเดิมที่พี่ว่าไปอ่ะ
ไม่ตาย อ๋อ
โซฟาข้างล่างนั่งได้ด้วยอ่ะ
ลงข้างล่างแล้วเหรอ
ยัง
เอ้าอู้ตกลงมาแล้ว
เราไปกันเถอะ
ไหนอ่ะ
เขาดูไม่มีพิษมีภัยนะ
โอ้เกมนี้ดูแบบว่าไม่มีอะไรนะ
เราลงท่อกันลุงหนึ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
คืออะไรอ่ะ
มีลูกอมนี่ไง
กดปุ่ม
ลุงหนึ่งดูซ้ายดูขวาด้วยนะ
เขาบอกให้กดปุ่มเหรอ
เฮ้ยกดปุ่มแล้วโอ๊ย
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยเจ้าของมองมา
เอาเหรอ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเขามาต้อนรับเรา
โอ๊ย เราต้อง
ๆเด็กมาวิ่งไล่จับกันไหมจ๊ะฮ่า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 
ถ้าเจ้าของมาเราต้องเข้าไปในห้องข้างในอ่ะที่เป็นห้องเล็กๆอะลุงหนึ่ง
เอาเหรอทำไมอ่ะถ้าไม่เข้าแล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่งั้นเราจะตุยนะลุง
ไม่เชื่อหรอก
จริง
เขาเขาดูน่า
ได้ยังอ่ะ
เออยู่ไหนกันนะแอบอยู่ที่ไหนเออ
รักจะตาย แล้วกดปุ่มแล้วยังไงเนี่ยเข้าห้องนี้ก็ได้
เราต้องหาปุ่มเพื่อกดเพื่อออกไปจากข้างนอก
ปุ่มตรงไหนอีกล่ะ
นี่ทางนี้พี่ว่า
นี่ไงอ๋อต้องใช้สามปุ่ม
ว้าย
ใช่ไหม
ข้างๆห้องอ่ะอยู่ข้างๆห้องเนี่ยมีฟักทองด้วยลุงหนึ่ง
นี่ไงกด ต้องสามปุ่มต้องสามปุ่มกดให้ได้สามปุ่ม
อันนี้เป็นห้องน้ำ
อ๋อเหรอต้องกดให้ได้สามปุ่มถึงจะออกไปได้
มีอะไรไหมไม่มี
ดูซิมาเปล่า น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ หนึ่งว่าอยู่ฝั่งนู้นแหละลุงหนึ่งว่าเอ้ยหรืออยู่ห้องนี้อ๋อห้องนี้เข้าไม่ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ไงไงฝั่งนี้กดเลย
ใช่ใช่ใช่
กดสามปุ่ม
ที่ไหนกันนะเฮ้ย
เราต้องมาทางนี้ลุงหนึ่งอุ๊ยมันมันมันอยู่ตรง
กดให้ครบสามปุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบก่อน
ข้างหน้า
นี่ไงนี่ไง หลบก่อนหลบก่อน
หลบก่อนหลบก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปเร็ว
เดี๋ยวรอให้มันไปหาพี่ดาก่อน
ไปเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็วประตูเปิดแล้วพี่วะสามปุ่มอ่ะ
รอพี่เราด้วยนะ
อือฮึ
รอรอรอ ทำไมมันมีรูปเขาเต็มเลยอ่ะ
ก็นี่มันบ้านเขาอะเรามาบุกรุกบ้านเขาเปล่า
มันมีแต่ รูปเขาเต็มเลยอ่ะรูปเดิมรูปเดิมแล้วก็รูปเดิม
ใช่ พี่ดากดได้สามปุ่มยัง
ดิ
แล้วเขาจะเข้ามาได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ
เสร็จแล้วก็ลงมาตรงนี้มีโซฟาเต็มเลยอ่ะ
อู้
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
อุ้ยมันเด้งให้ด้วย
นี่มันชิงช้าสวรรค์นี่นะลุงหนึ่ง
โอ้ใช่สวยจังเลย
save ด้วยนะ
เทตรงไหนตรงนี้โอเค
แต่มันน่าจะยากน่าดูเลยอะลุงหนึ่ง
ไม่น่ายากหรอกอู้
โอ้ย
เราก็ลงไปอย่างนี้ใช่ไหมยังไงอันนั้นอ่ะ
โอ้ย
เดือดจัง
นี่ไงต้องอยู่ตรงกลาง
อืม
เสร็จหรือยัง
แล้วก็ถึงแล้วอ้าว
มาเลยลุง อุ้ยตรงนี้เริ่มยากแล้วนะ
โอ
นี่มัน้เป็นซีกพระจันทร์นี่น่ะ
นี่อะไรเนี่ย โดดรัวๆใช่ไหมเนี่ยเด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 
อุ๊ยอุ๊ยเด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 อะเดอะเด
เดอุ้ยเอาทำไมมันโดนอะไรฟันน่ะคิดว่าโดดอย่างเดียว
โดนดอกจัน ดอกจันพระราภูมิ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้ตอนแรกคิดว่า easy easy นะเนี่ย
ไม่ได้
มันจะเริ่มไม่ easy แล้วนะเนี่ย
easy
not easy แล้ว
yes or c
โอ้ยตรงนี้เล็กตรงนี้มันเล็กอะ
ถึงแล้ว
ไหน
จะไหวไหมเนี่ย
ตายตาย
ตรงอันนี้ไม่ต้องกระโดด
อันนี้ไม่ต้องกระโดดเหรอ
ดาวจบดันดาวไม่ต้องไม่ต้องกระโดดก็ได้
อ๋อ อ๋อเหรอ จะรอมันไปก่อน ไปแล้ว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 อุ้ย อุ้ยเสียว โอ้ย
เอาเรื่องละ
save ด้วยนะพี่ว่าทีเดียวผ่าน
เจ็บแล้ว พี่ดาทางไหน
ซีกพระจันทร์ทีเดียวผ่าน
ทางนี้เหรอพี่ดา
ใช่
อ๋อเราต้องมาเริ่มตรงนี้เลยเหรอไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนมันจะมีรูใช่ป่ะและอย่าลืมเก็บ candy ก่อนด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะตกลงไปก่อน
บีบีดาบีดา
อย่าผลักพี่ดาเลยขอร้อง
บีดาเสียวจังเลยบีดาบีดา
พี่ดาจะไปเร็วที่สุด
บีดาบี
อย่าลืมเก็บ candy ข้าง
เฮ้ย
บีดา
หลังด้วย เก็บ candy ก่อน
ยังได้อยู่ไหนอยู่ตรงนู้นอ่ะโอเคโอเค้
ตรงนี
ใกล้สิบแล้วอะ
เก็บกันดีก่อนเอ้
candy มีเก้าอัน
โดดลงไปเลยนี่แล้วโดดลงไปหลายหลุมแล้วนะเนี่ยมันลึกลงไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
แคนดี้เก้าอัน หมุน
ไปหมดเลย
ฉันจะโดด
เติ้วเติ้ว
ฉันจะโดดแบบรวดเร็ว
หมุนติ้ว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 
ฉันจะโดดแบบรวดเร็ว
ดูนี่สิลุงหนึ่ง
อ้าว
พี่ดาเล่นโซฟา
ไหน
นี่
ไม่เห็น
พี่ดาลอย
เนี่ย
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์มันหมุนนะลุงหนึ่งเราจะต้อง
เอาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเราจะไปยังไงอ่ะ
พี่ดารู้
นี่เราไปทางนี้มั้งนี่ทางทางนี้ไหม
ได้
หล่น มามามาหมูเด้งหมูเด้ง
เออ
หมูเด้งหมูเด้งมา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 หมู
หมูเด้ง มามามาหมูเด้งหมู
มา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 หมูเด้ง
เฮ้ย
เด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมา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 หมูมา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 โอ๊ยเตียงมันคว่ำ
กระดาษถึงแล้ว นี่
เตียงแล้วก็ไปทางนู้นเหรอ ไปประกอบรูปต่อเหรอ
นอนตกเตียงโอ๊ย
สบายมากถ้านอนตกเตียง
ทำไมอะแต่เราอยู่บนเตียง
มันสบาย มาเลยมาเลยบล็อกบล็อกแล้ว
ปึ๊บ อืมอย่ามาบงมาบอกอะไรเธอก็ยังไม่ถึง
จะบอกเลย
ปึ๊บมีมีมีฟักทองตรงนี้เก็บยัง
ไหนฟักทอง
นี่ไง
อ๋อ
มาคันนี้อยู่นี่คันนี้อยู่นะ
แคนดี้อยู่ไหน
ไหนแคนดี้
นี่เห็นไหม
แคนดี้อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
อ้าว
คันนี้เต็มสิบแล้ว
พี่ว่ามีฟักทองเก้าอันแหละเพราะว่าพี่ว่ามาเก็บข้างหน้าอันนี้ข้างหน้า
เข้าใจ
อู้
คือก็สิบแล้ว
เนี่ยพี่ว่า พี่ว่าเก็บตรงนี้แล้วอ่ะมันมี
ฟักทองสิบแล้วฟักทองของสิบแล้ว
อู้
ฮะ
เนี่ย
ฟักทองสิบแล้วเหรอ เอ้า
อ๋อมีตรงนั้นอีก
มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนั้น
พี่นะคะอ่ะ
แต่พี่ว่ายังเห็นตัวพี่ดาอยู่ตรงนั้นอะ
เนี่ย
ไปด้วยจะไปด้วย เฮ้ยมันขังจริงเนี่ยลุงหนึ่ง
อืม
มีภาพอะไร
มันเก็บเก็บเก็บครบไงเก็บฟักทองครบได้ฉาก
เปิดประตูเข้าไป เออเจอ candy ฉันอยากกินจังเลย เขานอนอยู่งั้นฉันกินดีไหมนะ
ทำอะไรสลบแล้วเปล่ากินเยอะไป
กินดีกว่า
เย้ candy อุ้ยเขาหลับอยู่ไง
ดีใจจังเลยดีใจจังเลย
อืม ขโมยดีกว่า อายุ
เขาตื่นแล้วไม่นะ
อุ้ยโดนลากเข้าไปเลยเหรอ ชอบขนมหวานไหมล่ะจ๊ะ มาเอ้ยอย่าจับฉัน อืมผลจากการอยากจะกิน
แคนดี้เต็มแคนดี้เต็มเลย
กิน candy
แคนดี้เต็มเลยฉันอยากกินให้หมดเลย
เฮ้ย
เธอต้องกิน
เธอชอบขนมหวานไหมล่ะแต่เธออยู่กับฉันเธอจะได้กินตลอดไม่ไม่จำกัดเลยนะ
เอาไป
ไม่เอา
หนึ่งพี่ดาไปสู้บอสก่อนนะ
นี่มันบลอสนี่น่ะบลอสเลือดหนึ่งพัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
บลอส
ถึงบอสแล้วเหรอ
มาบลอส
เดี๋ยวมาเอา candy มาหลอกฉันเลย
ชนะ
บลอส
มาดิบอส
เอ๋ย เอาลูกกระสุนไปกินบอสเอ๋ย
มาดิบอสจะอัพ
มาอยู่กับฉันเถอ
อืม
บอสจ๋าฉันไม่กินนะจ๊ะ
ะ
เอาไป
ไม่กิน
ไม่มีอะไรฮะบอสไม่ทำอะไรเราเลย อ๋อบอสโยน
จะดี
เอาไปเลย
คุกกี้ออกมา
โอ้ยคุกกี้อันใหญ่
ขนมหวานที่เธอชอบไง
เราต้องหลบ
<laughs> เอาไปอีก
โอ้ยคุกกี้มันอันใหญ่
นี่ไงคุกกี้โดนัท เอาไปเลย
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโอ้ย
candy candy ตก
ไอ้ที่เต็มเลยอ่ะ โอ้โห
ลูกอม candy ฉันก็มี
โหดนะเนี่ย
ไม่โหดเท่าไหร่
นะ สนใจไหม
ปล่อย candy เต็มเลย โอ้ย
ต่อหน้าบอส โอ้ ครับ
เลือดพี่ว่าเหลือสามร้อยแล้วของ ไอ้เจ้า candy เนี่ยเหลือหนึ่งร้อยหก
ของลุงหนึ่งจะตายแล้ว
หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยสิบ
เย้ เป็นยังไง
ยี่สิบสิบ
จับได้แล้วมาอยู่ด้วยกันเถอะ
เฮ้ยจับฉันทำไมอีกอ่ะ โอ้ยมาจับฉันเลยฉันจะไม่ให้ขโมยขนมเธออีกแล้ว นี่เนี่ยตัวมันน่า หัวปักไปเลย
ลุงหนึ่งดูนี่พี่ได้ยิงต่อหน้าเขาเลย
อืม
แล้วจะตายยิงต่อหน้าเขาไปเลย ลุงหนึ่งต้องยิงต่อหน้าเขาเขาจะตายเร็วมาก
อ๋อเหรอ
เราใกล้ถึงแล้ว
เย้
นี่เดี๋ยวเราต้องไป obby อีกนิดนึงเฮ้ยมันเหมือนห้องเดิมเลยอ่ะ
แล้วยังไม่จบเหรอ
รอพี่ดาวด้วย
ลุงหนึ่ง
อืม
เหมือนห้องเดิมเลยอ่ะที่เรามาตอนแรกยังไม่จบอีกด่านเดียวอ่ะ
จริงเหรอไม่จบอีกเหรอเนี่ยฉันคิดว่าปราบบอส เจ้าตุ๊กตานั้นเราจะจบแล้วนี่
อีกด่านเดียวแล้วก็เราจะไปถึงแล้ว
ไป
รอพี่ดาวด้วย
ไปกันเถอะ เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
อ๋อมีหลุมออกไปอาจอาจจะเป็นทางออกของเราก็ได้นะ
พี่วาลองมุดดูแหละ มันคือจุดจบ โอ๊ย พี่วาตก มันสวยซะเหลือเกินี่
ว้า วน มันบ้านของเราหรือเปล่า
นี่ลุงหนึ่งพี่วาเล่นบ้านตุ๊กตาอยู่
เหรอ เย
โอ้เย้้มันชิ้นใหญ่ซะเหลือ้เกิน
จบแล ว หนีออกจากบ้านตุ๊กตาสำเร็จแล้วเย้
อ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย จะเอากี่รอบ
<laughs> นี่ถ้าเขาไม่กดก็ให้รู้ไปเนาะ ทุกคนพูดตั้งหลายโลก
กระโดดขึ้นมาข้างบนดิ